กีตาร์ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ที่มีความกว้างซอกคอ ห้าสิบห้าจุดหก มิลลิเมตรเท่ากันทั้งคู่นะครับแต่ว่ากีตาร์ตัวหนึ่งนะครับใช้ saddle ความกว้าง สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรอีกตัวหนึ่งใช้ความกว้าง saddle สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับดังนั้นอะไรเป็นปัจจัยที่จะทำให้บอกได้ว่าเราจะใช้ความกว้าง saddle เท่าไหร่บนกีตาร์แต่ละตัวนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องนี้กันนะครับสวัสดีครับก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของความกว้าง saddle นะครับในเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีสมาชิกหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าการเลือกใช้ความกว้าง saddle เนี่ยเราจะเลือกใช้ได้ยังไงหรือว่ากีตาร์เดิมเนี่ยเรามีความกว้าง saddle สิบจุดห้า นะครับเราจะเปลี่ยนไปเป็นความกว้าง saddle สิบจุดแปด หรือ สิบเอ็ดจุดสาม อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมมันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่เคยมานั่งคุยกันแล้วเขาบอกว่ามันเปลี่ยนได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาเลยจัดมาให้ให้เลยนะครับ สิบจุดห้า เป็น สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยจัดมาเลยนะแล้วสุดท้ายเอาไปใส่ก็เจอปัญหาจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่า เราจะดูยังไงว่ากีตาร์ของเราจะต้องใช้ความกว้าง saddle เท่าไหร่นะครับโดยที่วันนี้ผมเอากีตาร์สองตัวนี้มาให้ดูเลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะฮะความกว้างซอกคอของทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมันกว้าง ห้าสิบหก ห้าสิบห้าจุดหก มิลลิเมตรทั้งคู่นะครับผม แล้วก็ทั้งสองตัวนี้ใส่ bridge ที่ต่างกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะใส่ bridge แบบ วินเทจนะครับความกว้าง สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับอีกตัวหนึ่งใช้ bridge แบบวินเทจหกสามเหมือนกันแต่ว่า saddle เป็นแบบบล็อกเหลี่ยมนะครับบล็อกตันก็ มีความกว้าง saddle อยู่ที่ สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งกีตาร์ทั้งสองตัวนี้ก็เล่นได้ดีเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหาเรื่องสายตกขอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้ว อย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ความกว้าง saddle เนี่ยตามใจชอบเลยหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันต่างกันคือในเรื่องของ fret นะครับผมอย่างที่เราเห็นตัวนี้นะฮะ fret ของตัวที่ saddle กว้าง สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยเขาจะใส่ เป็น fret small นะครับขนาดความกว้าง สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับส่วนตัวที่เป็นความกว้าง สิบจุดห้า เนี่ยเขาใส่ fret ขนาด medium มานะครับขนาดความกว้าง สองจุดสี่ มิลลิเมตรซึ่งความต่างของมันเนี่ยนอกจากความกว้างแล้วเนี่ยมันยังทำให้ความสูงของ fret นะมันไม่เท่ากันด้วยนะครับตัวของ fret สองจุดสี่ มิลลิเมตรเนี่ยมันจะมีความสูงของ fret มากกว่านะครับทำให้เวลาที่เราทำปลาย fret เนี่ย fret มันจะล้ำเข้ามานะครับมากกว่าตัวของ fret ที่เป็น fret small นะฮะพอ fret มันล้ำเข้ามามากขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะทำให้สายจะมีโอกาสตกขอบมากกว่าตัวที่เป็น สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับดังนั้นตัวที่ fret ที่เป็นขนาด medium สองจุดสี่ มิลลิเมตรเนี่ยครับก็จะต้องใช้กับ saddle ที่มีความกว้าง สิบจุดห้า มิลลิเมตรเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้กว้างกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่สายมันจะตกขอบมันจะมีได้สูงนะครับเทียบกับตัวของ ความกว้าง saddle สิบเอ็ดจุดสาม ที่ใส่ fret small อยู่นะฮะโอกาสของสายที่จะตกขอบก็จะน้อยเพราะว่าการทำปลาย fret มันจะไม่ล้ำเข้ามามากนะครับผมอันนี้ก็เป็นความแตกต่างของมันนะครับผมคำถามต่อมานะครับแล้วกีตาร์ที่เขาใส่พวก fret jumbo นะครับหรือ fret ใหญ่ๆอะไรพวกนี้อ้าวเขาทำยังไงในเมื่อคอมันกว้าง ห้าสิบห้าจุดหก แบบนี้นะครับใส่ fret jumbo ไปนี่โอ้โหไม่สายตกขอบเละเทะเลยเหรอนะฮะคำตอบคือเขาจะต้องขยายความกว้างของตัวซอกคอตัว pocket คอตัวนี้ออกนะครับผมก็มีตัวอย่างกีตาร์มาให้ดูด้วยนะครับอย่างเช่นกีตาร์ตัวนี้เนี่ยความกว้าง pocket คออยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับจะใส่ สิบจุดแปด ใส่ สิบเอ็ดจุดสาม อะไรได้ทั้งนั้นนะอย่างตัวนี้เนี่ยเขาใส่เป็น Gotoh Floyd Rose มาซึ่ง Gotoh Gotoh Floyd Rose เนี่ย ตัว saddle เนี่ยกว้างอยู่ที่ สิบจุดแปด มิลลิเมตรนะครับดังนั้นก็สรุปนะครับสำหรับการเลือกใช้ความกว้าง saddle เนี่ยก็ให้เลือกใช้ ตามความกว้างของคออันนี้คือหนึ่งอย่างนะฮะสองคือขนาดของ fret นะครับถ้า fret size เล็กเนี่ยเราก็จะใช้ความกว้าง saddle ที่มากได้แต่ถ้า fret มันขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องลดความกว้าง saddle ลงเพื่อชดเชยกับการทำขอบ fret ที่มันจะล้ำเข้ามาในคอมากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเรามีคอที่เป็นขนาดกว้างอยู่แล้วเนี่ยก็คือกว้างกว่า ห้าสิบห้าจุดหก เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ความกว้าง saddle ได้อย่างอิสระเลยนะครับก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ